โจทย์เซตข้อนี้นะคะเขาบอกว่าเขาให้ universal set มาค่ะ ว่าคือมีตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สิบ ช่วย list the elements ให้หน่อยว่าเซตแต่ละข้อมี element อะไรบ้าง ไปดูข้อ A กันข้อแรกนะคะ A เนี่ยเขาบอกว่า x such that ห้า x มากกว่า สามสิบเจ็ด อ่ะไปดูกันก่อนว่าข้อ A อ่ะสิ่งที่เขาให้มานะคะ เวลาเราจะมา list ออกมาเนี่ย เราจะต้องขอแอบคิดก่อนว่า ห้า x มัน greater than สามสิบเจ็ด เนี่ย มันเป็นเหมือน inequality ที่เราจะต้องแก้ x ออกมาก่อนค่ะ ห้า มันคูณย้ายไปหารกลายเป็น สามสิบเจ็ด หาร ห้า สามสิบเจ็ด หาร ห้า ก็จะได้ประมาณเอ่อห้า เจ็ด เจ็ด กว่ากว่าใช่ไหมคะ มันคือ เจ็ด กว่ากว่า แต่เขาบอกว่า x เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่มากกว่า เจ็ด กว่ากว่า เด็กๆ เวลาเราจะตอบเนี่ยถามว่า x มากกว่า เจ็ด กว่ากว่า มันเป็นเลขอะไรบ้าง ต้องกลับเข้าไปดูใน universal set ค่ะ เพราะมันจะเป็นตัวกำหนดว่ามันมีตั้งแต่เลข หนึ่ง จนถึงเลข สิบ ฉะนั้นถ้าข้อ A เนี่ยเขาบอกว่าขอ x ที่มากกว่า เจ็ด กว่ากว่า ก็แสดงว่าต้องเป็น แปด เก้า สิบ อ่าเอาตัว element ไปเติม แปด เก้า สิบ นะคะ นี่คือเซต A ค่ะ ไปดูข้อ B กันบ้าง อ่ะ B boy B boy เขาให้เป็น inequality มาอีกแล้ว B boy นะคะ อ่ะเขาให้มาครูเอาเฉพาะไอตัว inequality x บวก ห้า less than สิบสอง แบบนี้มาเป็นเหมือนแก้ equation ปกติก่อน ห้า บวกเอาไปลบค่ะ กลายเป็น สิบสองลบห้า เหลือ เจ็ด เวลาอ่านอ่านว่ายังไงคะ อ่านว่า x เนี่ยมันน้อยกว่า เจ็ด ใช่ไหม x ไหนล่ะ ก็ต้องเป็น x จากใน universal set ค่ะ ว่ามีตัวไหนบ้างที่น้อยกว่า เจ็ด ก็รันมาเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มันไม่ได้นะคะ คือต้องน้อยกว่า เจ็ด เนาะ จึงจบอยู่ที่เลข หก เท่านั้น ต่อไปไปดูข้อ C cat กันบ้างค่ะ อ่า C cat set C นั่นเอง ทีนี้เขาให้มาเป็น inequality แต่เป็นแบบ สาม เทอมนะ ครูขอตั้งไว้เป็นแบบนี้ สอง x มัน greater than หก แบบนี้นะคะ and uh, less than สิบเจ็ด แบบนี้ เวลาหนูจะแก้เนี่ยค่ะ ให้ใช้วิธีการหนูสังเกตดูนะว่า สอง มันคูณกันกับ x อยู่ เวลาหนูจะย้ายไม่ว่าจะย้ายไปซ้ายหรือไปขวาค่ะ เวลามันคูณต้องย้ายไปหารเนาะ เอา หก หาร สอง กลายเป็น สาม เอา สิบเจ็ด หาร สอง ค่ะ สิบเจ็ด หาร สอง อ่ะครูเขียนให้โชว์ชัดๆ แต่จริงๆแล้ว สิบเจ็ด หาร สอง มันคือตัวเลขประมาณ เอ่อ สอง แปด สิบหก ใช่ไหม มันประมาณ แปด จุดกว่าๆ สักอย่าง ก็ทำให้เรารู้ว่า โอเค x เนี่ย มันเป็นตัวเลขที่มากกว่า สาม นะ ขนาดเดียวกันน้อยกว่า แปด กว่าๆ น้อยกว่า แปด กว่าๆ ก็แสดงว่ายังเป็น แปด ได้นะคะ เอาเราไปดูกันว่า C เป็นอะไรบ้าง มากกว่า สาม ก็ตั้งแต่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ไหม แปด ได้ค่ะ เพราะว่าตัวที่ maximum ของมันก็คือ แปด กว่าๆ ไม่ได้แต่ แปด ยังได้อยู่นะคะ โอเค พอจำทำจนถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวครูขอลบหน่อย เพื่อทำข้อ D dog D dog ของเรา เขาบอกว่ามันเป็นเซตที่มาจาก x square แล้วก็ less than สามสิบเจ็ด แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ค่ะ เราอาจจะต้องมีการดูกันนิดนึงว่า x เอา x ไปกำลังสองแล้ว มันจะน้อยกว่า สามสิบเจ็ด เด็กๆ ลองเอา test ออกมาเลยค่ะ ว่าสมาชิกถ้า x คือหนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งอ่ะสองกำลังสองได้สี่โอเค ยังได้อยู่สามกำลังสองได้เก้าอ่ะยังน้อยกว่า สามสิบเจ็ด อยู่สี่กำลังสอง สิบหก ก็ยังน้อยกว่าอยู่ห้ากำลังสอง ยี่สิบห้า ยังได้อยู่หกกำลังสอง สามสิบหก ก็ยังได้อยู่ แต่ถ้าเอาเจ็ดไปกำลังสองจะกลายเป็น สี่สิบเก้า จะมากกว่า สามสิบเจ็ด มันจะไม่เป็นไปตามเงื่อนไขแล้ว แสดงว่า D dog จะตอบสมาชิกตามที่เขียนไปนะคะ โอเค วันนี้ครูฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ